สวัสดีค่ะวันนี้พี่พี่ยี่ก็จะมาแจกบ้านกันก็คือแบบแจกบ้าน ไอ ดี นะคะ ไอ ดี แรกก็คือแบบเดี๋ยวขึ้นไว้ใต้คอมเมนต์นะ มีบ้านอยู่สองหลังนะคะหลังที่หนึ่งนะจะขึ้นหลังที่หนึ่งให้ ไอ ดี เดี๋ยวเขียนให้อยู่ใกล้ๆนี่นี่หรอ ไอ ดี เดี๋ยวเขียนไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะอันนี้เราจะเขียนว่าบ้านบ้านใกล้ทะเลบ้านดัดบ้านบนดาดฟ้านะโอเคนะ ชื่อน้อง ชื่อน้องหญิงเหรอโอ้ นางก็คือแบบสร้างได้จัดเต็มดีนะแต่ว่านางต้องปรับปรุงอีกนิดนึงโอเคไหม พี่ขอโทษนะที่ด่าน้องแต่ว่า น้องแบบนี่อยู่ปน้องน้องเขาบอกว่าน้องอยู่ปหนึ่ง ไม่เป็นไรถ้าปหนึ่งไม่เป็นไรนะปหนึ่งสร้างได้ขนาดนี้ก็ ดีแล้วนะคะปหนึ่งแม้ว่าจะสร้างได้ขนาดนี้ก็ดีเลยนะ ไอดีที่สองก็จะมาดูไอซีสองกันเลย นี่นะคะ ไอ ดี นี่บ้านก็จะอย่างนี้เลยบ้านดาดฟ้านะคะไปดูหลังที่สองกันนะคะ หลังที่สองน้องเขาก็บอกว่าปสองปสองเหรอโอเคปสองปสองจะสร้างได้ขนาดไหนอยากรู้มาก อยากรู้มาก อุ๊ยปสองสร้างได้ยังขนาดนี้เลยเหรอปสองก็ดีนะเนี่ยสร้างได้ยังขนาดนี้เลยโอ้โห มันตรงกับร้านอะไรร้านอะไรที่สร้างด้วย ร้านนวดร้านนวดอะไรร้านนวดเปิดใหม่ อุ๊ยร้านนวดนี้ก็สวยดีนะปสองคือสร้างได้จัดเต็มจริง เวอร์มากไม่ได้เวอร์นะเนี่ยคือแบบ เขาต้องนอนอย่างไง ไม่ใช่ นอนอย่างนี้ใช่ปะเออนอนอย่างนี้ถูกแล้วนะ เออดีอะดีดีเหมาะมาก เดี๋ยวจะไปดูในบ้านหลังนี้กันเลยนะว่ามีอะไรบ้าง สร้างคล้ายๆบ้านพี่ปอเลยอะ เดี๋ยวไปดูพี่ของพี่ปออยู่อย่างนี้หรือเปล่าไปดูของพี่ปอกันนะคะทุกคนว่าอยู่อย่างนี้หรือเปล่า น้องเลียนแบบสร้างพี่ปอเหรอ แต่ไม่เป็นไรเลียนแบบสร้างพี่ปอก็ไม่เป็นไร แบบสร้างนี่จะเต็มเลยถ้าเลียนแบบสร้างพี่ปอก็ไม่เป็นไรอะ อันไหน ไม่ใช่นี้อันนี้อันนี้ นี่ไงเอ้ยเลียนแบบพี่ปอจริงด้วยแต่ว่า น้องแบบทำไม่เหมือน แต่ว่าของน้องแบบเป็นตัวบ้านนี่เหมือนดีมากโอเคเลียนแบบพี่ปอนะไม่เป็นไรเลียนแบบพี่ปอไม่เป็นไร โอเคนะน้องเลียนแบบพี่ปอไม่เป็นไรหรอก อ๋อน้องก็สร้างได้สวยดีนะ สวยดีเด้อ แบบพี่ปอเหรอโอเค ไปดูหลังที่สามกันเลยนะคะ หลังนี้จะเขียนว่าร้าน จะเขียนว่านวดเฉยๆนะ โอเค หลังที่สาม หลังที่สามเนื้อเนื้อหลังที่สามเป็นยังไงอะ ทางนี้เหรอ ก็เลี้ยวไปทางนี้แล้วไง อุ้ยน้องสร้างทางนี้เหรอ พี่ไม่รู้นะว่าน้องสร้างทางนี้ เนื้ออะไรอ่ะ เอ๊ะ พี่มาผิดทางหรือเปล่าอ่ะ ยังอีกเป็นร้อยเลยอ่ะ อะไรอ่ะเนื้อเนื้อพี่ พี่มาผิดทางแล้วน้องเอ้ย พี่มาผิดทางพี่ต้องไปเริ่มใหม่แหละ เพราะพี่ว่าพี่มาผิดทางแล้วดิ อยู่ไหนอะเนื้อ อยู่ไหนอะเนื้อนั้น เอิ่มตรงนี้ที่โรงเรียนไหมอะ ตรงไหนอะ ไม่เห็นเลย อะไรอะ น้องสร้างอยู่ตรงไหนอะ อืมน้องสร้างตรงไหนอะคะ พี่ไม่เห็นว่าน้องสร้างตรงไหนอยู่ฮะ อันนี้บอกว่าน้องชื่อน้องน้องอะไร น้องแพรวเหรอ น้องแพรวอยู่ปสอง เอ้ย อยู่ปหนึ่ง ไหนพี่ไม่เจอแล้ว พี่หาไม่เจอ พี่ขอไม่เล่นกับน้องแล้วกันนะ พี่ขอไม่เอาไอดีของน้องแล้วกันนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปเอาไอดีของคนอื่นหลังที่สามนะคะ เปลเหรอ อุ้ยโรงเรียนอะไร อะไรอะ โรงเรียนสนุกสนาน อุ้ยปสองปสองอะ อุ้ย สวยอะ อุ้ยสวยดีอะทุกคนน้องผู้สร้างแบบเฮ้ยสไลเดอร์ไปเล่นสไลเดอร์เอ้ย ไม่ใช่สไลเดอร์ ไปเล่นนี้กันอุ้ย น้องสร้างสวยดีอะทุกคนแล้วก็มี เป็น เอ่อเป็นทรายใช่ปะ เออดีมากดีมาก ไอเดียดีไอเดียนี้ขอเขียนว่า สวนน้ำและสวนสนุก อันนี้ขอเขียนว่าสวน เออโรงเรียนสนุกสนานดีกว่าพี่ค่ะบ๊ายบาย